ร้านโบ้ หมูสด หลังสำนักงานทรัพย์สิน ฝั่งถนนโกสีย์ ตลาดบ่อนไก่ ทางเข้าลานจอดรถ จำหน่ายหมูสด ชิ้นส่วนหมูสด ทั้งปลีกและส่ง จัดโปรโมชั่น เริ่มวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพียง สิบ วันเท่านั้น สามชั้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า สันคอ หนึ่งร้อยสามสิบ สันนอก หนึ่งร้อยยี่สิบ เนื้อแดงสะโพก หนึ่งร้อยสิบ เนื้อหัวไหล่หน้า หนึ่งร้อย เนื้อเทินมัน เก้าสิบ สามชั้นคอมัน เก้าสิบ เนื้อหมูสไลด์หมูกระทะและหั่นแกง หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี่โครง หนึ่งร้อยสิบ หมูบดปนมัน แปดสิบ หมูบดเนื้อล้วน หนึ่งร้อยสิบ สามชั้นสไลด์หมูกระทะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มันติดหนัง ห้าสิบ หัวไหว้ ชุดละ สามร้อยห้าสิบ ขาหมูติดกระดูก แปดสิบ และชิ้นส่วนอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืม แล้วพบกันที่ร้านโบ้ หมูสด หลังสำนักงานทรัพย์สิน เปิดตั้งแต่ตีสองถึงเก้าโมงเช้า
น้องจะพาพี่ลอง